คำถามข้อต่อไปค่ะ คุณฉัตรมงคลนะคะ ถามมาว่าอยากจะให้อาจารย์อดัมสอนเรื่องการออกเสียงคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วย S ค่ะ อย่างเช่น หนังสือ สุนัขคำว่ารู้หรือว่าจานต่างๆ นานานะคะ ว่ามีหลักการยังไงบ้างค่ะ เพราะว่าเขาสังเกตว่าบางครั้งออกเสียงตัว S เห็นเป็นตัว S ก็จริงค่ะ แต่ออกเสียงไม่เหมือนกันไม่ใช่ตัว S ซะทีเดียว
ครับเป็นคำถามที่ดีนะครับ เราเคยพูดถึงมาบ้างแล้ว แต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะพยายามอธิบายให้ชัดเจนขึ้นนะฮะ
อืม
จริงๆไม่มีหลักการที่ใช้ได้เสมอไปนะครับ เพราะว่ามันจะมีข้อยกเว้นเสมอนะครับ ภาษาอังกฤษมัน ชอบแหกกฎนะฮะชอบ
ค่ะ
ไม่ทำตามกฎนะฮะ ดังนั้น <laughs> เราต้องเข้าใจว่าอันนี้คือส่วนใหญ่ที่อดัมจะพูดก็จะเป็นโดยส่วนใหญ่นะฮะ
อืม
ทีนี้นะฮะถ้าสมมุติมีคำใดคำหนึ่งลงท้ายด้วยเสียงก้องของภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งมีดังต่อไปนี้นะฮะ B D G J L M N R V W Y นะฮะ ก็จะ ถ้าสมมุติเติม s ตามนั้นนะฮะ
ค่ะ
ตามหลังนะฮะ มันก็จะเป็นตัว Z นะครับเพราะว่าเสียงก้องจะออกเสียงพร้อมกันได้สบายนะครับ มันไม่ต้องแบบเปลี่ยนความก้องในลำคอนะครับเช่นถ้าอดัมบอกว่าปูหลายตัวก็
อ๋อ
crabs นะฮะ ตัว s นะฮะจะกลายเป็น z นะครับ crabs crabs นะฮะ
อืม
หรือ รถของพ่อนะครับ my dad's car นะครับ d ก็เป็นเสียงก้องนะครับ ส่งผลให้ s เป็นเสียงก้องเหมือนกันเป็น z dad's my dad's car นะครับ เพราะว่าการเปลี่ยนจากเสียงก้องเป็นเสียงไม่ก้องมันจะยากกว่านะครับ ดังนั้นมันจะคงความก้องเอาไว้นะครับแล้วก็ต่อเนื่องนะครับเป็น
อืม
dad's my dad's car นะครับ หรือ dogs นะฮะ I have many dogs มีหมาหลายตัวก็จะเป็น dogs นะฮะตัว G ของภาษาอังกฤษนะครับ ไม่ใช่กอไก่นะครับ เพราะกอไก่จริงๆแล้วเป็นเสียงไม่ก้องนะครับ แต่ถ้าเป็นเสียงคอควายเพิ่มเสียงก้องนะครับ กลายเป็น g g G g g g นะฮะซึ่ง g คือเสียงก้องอย่างที่บอกนะฮะ ตามด้วย s ก็จะเป็น dogs นะฮะ
อืม
dogs นะฮะ
ค่ะ
หรือมีคำว่า sell นะฮะ ถ้า I sell we sell they sell นะครับ แต่ถ้าเป็น he she it นะฮะ กริยาช่องหนึ่งก็จะเติม s ใช่ไหมครับ ดังนั้นเธอขายนะครับก็จะเป็น she sells นะฮะ สมมุติขาย seashells
นะ <laughs> ของจอง
ถ้าอันนี้เป็น ใช่ฮะอันนี้เป็น เหมือนประโยคลิ้นพันนะฮะ she sells she โอ้ทำก็พันไปแล้วนะฮะ
ค่ะ ทำไม่ได้
<laughs> she sells seashells นะฮะ ก็เป็น
อือฮึ
sells ตัว z ตัว s กลายเป็น z she
อื
Sells นะฮะลิ้นพันไปหมดเลยนะฮะหรือ
ม
my mom's car นะครับ mom ก็มี m นะฮะ mom's นะฮะเป็นกลายเป็นตัว z นะครับมีปากกาหลายด้ามนะครับ ก็จะเป็น
ค่ะ
many pens นะฮะ n ส่งผลต่อ s เป็น z นะฮะ cars นะฮะ r ก็เป็นเสียงก้องนะครับ I have two cars สมมตินะฮะ two cars กลายเป็น r เหมือนกัน He lives in Bangkok นะฮะเขาอาศัยอยู่ที่กรุงเทพเป็น lives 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 อย่างนี้นะฮะถ้าซูมปากของอดัมนะครับจะเห็นนะฮะ
อื ม ค่ะ
lives นะฮะ อย่างนี้นะฮะ
<laughs> ดูซับซ้อน
หรือ <laughs> วัววัวนะฮะเป็น cow นะครับมากกว่า 1 ตัว cows นะฮะ W เป็นเสียงก้องนะครับ หรือถ้าเป็นเสียงสระส่วนใหญ่แล้วลงท้ายด้วย s ตัวเดียวนะครับ มันจะเป็น z แต่ไม่เสมอไปนะฮะแต่ถ้า double s นะฮะ เช่นคิดถึงนะครับ miss นะฮะ
อืม
หรืออะไรที่เป็น double s ส่วนใหญ่จะออกเป็น s ธรรมดานะฮะ
ค่ะ
คำว่าวันหลายวันนะฮะ หลายวัน many days อันนี้จะเป็นตัว z เหมือนกัน days
อืม
นะฮะแต่ก็มีข้อยกเว้นเสมอนะครับ ถ้าเป็นคำว่าม้านะครับก็คือ horse นะฮะ เติม s ก็ horses นะฮะ ถ้าลงท้ายด้วย s อยู่แล้วตัวสะกดเป็น s หรือว่าเป็น c หรือว่าเป็น z เนี่ย มันต้องเติมพยางค์เข้าไป เช่น horses นะฮะ แต่ว่าตัว s ตอนท้ายก็จะออกเป็น z horses นะฮะ แต่ก็ถ้ามันเป็น whores อย่างนี้นะครับ มันเป็นคำไม่เพราะนะครับ กลายเป็นโสเพณีหลายคนนะครับ ดังนั้นต้องระวังนะฮะคำว่า
ค่ะ
horse ลงท้ายด้วย s ธรรมดา horse ในขณะที่ whores จะเป็นคำไม่เพราะนะฮะ แล้วก็สมมติลงท้ายด้วย z อยู่แล้วนะครับ ตัว z นะฮะ เช่นคำว่าขนาดที่คนไทยมักจะพูดว่า size นะฮะ
ไซส์ค่ะ
ฝรั่งก็ size ถ้ามากกว่าหนึ่งนะครับ พูดถึงหลาย size นะครับ เป็น sizes นะฮะ เป็น z
อืม
z แล้วก็เอแล้วก็ z อีก เป็น sizes sizes แต่ถ้าสมมุติเป็นรางวัลหลายรางวัลนะครับ
ค่ะ
many prizes นะฮะ prizes อันนี้ก็ตัว z เหมือนกันเป็น z นะฮะ สุดท้าย
อืม
ก็สมมุติเป็นแค่ราคาหลายราคาก็เป็น prices นะฮะ เป็น c กลายเป็น s s ดังนั้นมันจะเป็น ซอเอแล้วก็ z
อืม
s s prices แล้วก็ prizes นะฮะจะต่างนะฮะ
ค่ะ อาจารย์อดัมจัดให้เต็มมากเลยนะคะคือตัวอย่างเยอะมาก
พยายามนะก็กลับไปดูย้อนหลังเยอะๆนะครับ แล้วก็พยายามพูดตามด้วยนะครับ มันจะได้ติดปากแล้วก็ชัดเวอร์
ค่ะเหมือนที่อาจารย์อดัมบอกนะคะว่าน่าเสียดายว่าไม่มีอะไรที่ตายตัว 100%ค่ะแต่อย่างน้อยๆเนี่ยอาจารย์อดัมก็ให้หลักการไปคร่าวๆแล้วนะคะว่าเจอคำที่ลงท้ายด้วย S เหล่านี้เนี่ยต้องออกเสียงยังไงให้ถูกต้องค่ะ คำถามจากผู้โชคดีท่านที่ 2 นะคะ คุณเฟรมค่ะ ถามมาว่า ketchup แล้วก็ tomato sauce ค่ะอาจารย์อดัมต่างก็แปลว่าน้ำจิ้มที่ทำมาจากมะเขือเทศตามความเข้าใจนะคะ แต่อันที่จริงแล้วเนี่ยสองอย่างนี้แตกต่างกันยังไง แล้วก็มีหลักการในการใช้คำทั้งสองคำนี้ยังไงบ้างค่ะ
เอางี้เราจะเริ่มจากการออกเสียงก่อนนะครับคำว่า tomato นะครับถ้าเป็นชาวอเมริกันก็อาจจะเป็น tomato ดอเด็ก tomato หรือว่าบางคนออกเสียงว่า tomato นะฮะ tomato หรือจะเป็น tomato.